รอเครื่อง
เนิร์ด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 
โอ้แล้วด่านนี้กับเนิร์ดเย็ดโด
ได้อยู่ไปไหนอะ
บ้านใหญ่
เฮ้ยเจอโทเทมไฟอ่ะ
ไปรูนปะ
ไม่คิดไปเอง
ไม่ยอมพับไม้
เข้าไม้เข้าไม้ นึกว่าจะมาฝั่งนี้เอ้ยเฮ้ยเอาเจอได้ยินเสียงพี่มิ้ง
ต้องหาใครวะ
เอาตายยากติดเครื่อง <laughs> พี่มิ้ง
เอ้า อะไรวะน่ะ
กลับมา
เพ่ของมันจะล้ม กลับไปนะ
ไปก่อนแบงค์วิ่งไปก่อน เราต้องแขวนแล้วตรงเนี้ย
ไม่มี perk อะไรเกี่ยวกับเสาเลย late game ปะเนี่ย คุมเครื่องรูน
เครื่องแรง
ป๊อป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 
ป๊อปแล้วก็บาร์บีคิวเหรอ
กำไป บ้านใหญ่
วิ่งไกลปะ
เปิดออก
ไกลดี
โอ้ย
ได้เหรอ
รออะไรอะ
เฮียทางตัน
กูฉีกขึ้นขวาให้มึงปั่นเลย ฉีกมาซ้ายให้ เล่นโคตรยากกันนะรอบเนี้ย โดนบีบ
ไม่ได้ไปยัง
ยัง
เฮ้ยสองคนมานี่หน่อยดิบ้านใหญ่หน่อยเดี๋ยวโดนป๊อป
พี่มิ้งตัด เดี๋ยวแบงค์ไปเดี๋ยวแบงค์ไป
เร็วเร็วเร็ว ได้ไปยังพี่เอก
แล้ว
เร็ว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  มาทำไมเนี่ยแบงค์
จ้ะพระคุณพระคุณตุนหัว
สายล่าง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 
เออ
เปิดกล่องเหรอ
จะทำให้มันกลายเป็นโรงรถศักดิ์สิทธิ์
บุญอะไรอย่านะหินละ
เดี๋ยวแบงค์รอช่วย ไปไหนวะน่ะ
เครื่องมึงเฟิร์น
โอ้โห
เฮ้ยทีเดียว
ยังไปตามเครื่องเฟิร์น
ได้
นะนู่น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 
นะขอบคุณโอเค
น่าจะหากูแถว ล้มปะ
หาพี่เฟิร์นปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาคนไม่เจอหาคนไม่เจอ
ไง
เฮ้ยเฮ้ยบิ๊กตัดเข้าไปเลยว่ะจินตนาการล้ำเลิศ
อ้าวเหลือเครื่องหนึ่งเหรอนึกว่าเสร็จแล้ว
เพื่อนต้องนอนแล้วนะตรงนี้นะ ไปปัดซ้ายบนเพื่อน
จุ่มเลยจุ่มเลย
ซ้ายบนซ้ายบน
มาซ้ายบน
เฮ้ยมีเรียกด้วยมีเรียกด้วยนะเอาเรื่องจืด
โอ้โหกูไม่น่าสวนเลยไอ้สัตว์
อ๋อไม่เสร็จปะเนี่ยเสร็จปะวะ
ไอ้เหี้ย ห่วยเล่นหน้าไม้อย่างเงี้ยไปเฟี้ยวเลย
เร็วเร็วเร็วปันสามเร็ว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 
ไม่มีบาร์บีคิวนะเนี่ยแต่ไปเครื่องนั้น
เสร็จทันเสร็จทัน
ถ้ามันโดนสตันน่ะทุกคนเราสามารถวิ่งฉีกได้เข้าใจปะไอ้เหี้ย
ดึงคนหนึ่งดิ
มีประตูซ้ายกลางอยู่บานหนึ่ง
หาประตูเลย
ไม่ยอมเปิดประตูเลยจะเชื่อนะ เปิดสายบนเลยมันไม่สนใจหรอกมันเอาพี่อย่างเดียวแหละ
เฮ้ย ตึงจัด ตัวตึงปากมานะ <laughs> พี่มิกกี้เปิดประตูเดี๋ยวแบงค์รอช่วย น่าจะบิงไปเลยแหละตรงเนี้ยประตูนะ กำอยู่มั้งนะรอชาร์จเอ้า
หาไม่เจอเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มาแล้วพี่มิก วะ
ไอเฟิร์นแตก
เอ้ยหลอกอย่าหลอกแล้วหลอกแล้วหลอก ตีชี้ไปหนึ่งที
มีแทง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 
<laughs> ตีมัน
<laughs>
ทีนี้เก่งทุกคนเหรอไอวากิว
น่าจะใช่
ล็อกเครื่อง
ใช่ปะ มันมีเสียงออกมาแล้วรู้เลยเหรอว่าเป็นซาดาโกะ
เอาเนิร์ด
อ้าวหลอมดิอย่างเงี้ย กลัวเหรอ
อุ้ย
อะไรเนี่ยแบงค์
อุ้ยมันโดนได้ไงอะฮะ
ฮะ ฮะ
วิ่งไกลเกิน
เฮ้ยมันโดนได้ไงเสียงหลงเลยนะ ไหวปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยบอดบอดบอด
เฮ้ย
เพื่อนวะเฮีย
เป็นไงผมมีเพื่อนดีเพื่อนคุณภาพเพื่อนจากเจแปนิส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูชื่อดิดูชื่อดิทำไมมันเห็นชื่ออย่างนั้นแล้วอ่ะ
เขาปรับแล้ว
ปกติไม่เป็นชื่อเหลี่ยมๆแล้วเหรอ
นี่เยียป่วนเสื้อเยียป่วน
เออนี่ฮงโกโนะอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกเฮ้ยต่อยากแล้ว
ภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ลูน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 
เฮ้ย โทเทมไฟอยู่นี่นะ
อยู่ที่อะไร
ซ้ายบนเหรอ
อยู่ซ้ายกลาง เครื่องพี่เอกเสร็จปะ
ไม่เสร็จ
มีแขวนแล้วระเบิดนะ
ไปสองคนไปสองคนไปสองคน
อืม
กลับมาเครื่องกู
เฮ้ยเห็นเครื่องพี่เอกเออเห็น
อย่าให้มีสวิตช์คนตาย
แรงจัด เครื่องกูประมาณ80
เครื่องผมเสร็จแล้ว มันป๊อปเหรอ
ใช่ป๊อปเครื่องกูไว้อยู่กูนะ
เดี๋ยวเพื่อนมาช่วย
อยู่กู
ไหนเพื่อนมาช่วยไม่เห็นช่วยเลยแบงค์
อ้าวไปปั่นอยู่ขวาล่างแล้วเวรกรรม
กลับไปมั้ยน่ะ
เปีกดึงหน่อย ไล่ผม
ห่วยจะเฟสสองเอาแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่ไล่ไม่ไล่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยไล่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 ดึงเลย
อาการเป็นไงบอกมา
ตีไกลแล้วก็ทิ้งไปแล้ว
กลับแบงค์
เว้ยเห็นเพื่อนอะดิน่ะเจ็บ
ต้องเจอเพื่อน
งั้นคนนี้เสร็จก่อนแบงค์ค่อยไปช่วย
มาหากูมาหากูมาซ้ำเครื่องได้รีบมาซ้ำก่อนมันจะก่อนที่มันจะป๊อป
ไม่ปั่นคนนี้ไปก่อนแบงค์ตายแล้วอย่าเพิ่งรีบดึงจะดึงเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บดึงแล้วกัน ดึงเลยดึงเลยเดี๋ยวมันจะได้ไปช่วยเพื่อนปั่นได้ด้วยไง
ลากมาบ้านฟ้า
อืม
เข้าไปป๊อปแล้ว
พอดึงปุ๊บมันจะกลับไปทีเนี้ย
ไล่พี่เอกต่อนะ
กลับปะ
ไล่ไล่ไล่เดี๋ยวดึงไปขวาให้เดี๋ยวดึงไปขวากลางให้
เออพี่เอก
โดนแน่ทีหนึ่ง
สรุปไกลไหม
ไกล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 
เครื่องมันค้างไว้ที่ขวาบนนะพี่เอก
ไกลไกล
ขวาบนซ้ำอยู่กับเพื่อนสองคน
พี่เอกลากไปไม่ใช่เหรอ
ว้ายไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าจะวิ่งทะลุหินมา
<laughs> กะพานิดนึงกะพานิดนึง ไม่ได้เล่นนาน
ยังก่อนน้องใจเย็นดี พี่ก็นิ่งเหมือนกัน เรียบร้อยสัตว์หน้าวิ่งยาวๆชิบหายเลยอย่างนี้
มีบาร์บีคิวปะเนี่ย
ไปขวาบนหาเพื่อน
มี มีบาร์บีคิวชัดเจนเลย แบงค์อยู่บนกลาง
ถึงแล้วเนี่ย
หันไปเจออยู่บนกลางไอ้อยู่ขวาบนเลยลงไปขวากลางแล้ว
พี่รอดอะไรมีแทงนะ ถ้ามันโดนตีพี่เอกมาปั่นสายบนด้วยกันไหม น่าจะได้เสร็จ
กูป่วนให้เพื่อนอยู่อ่ะไม่อยากให้มันโดนทีแรกอ่ะ
อืม
กูมีลูกมีแทงอยู่อ่ะกูไม่อยากให้มันโดนทีแรกอ่ะ
นี่ไง ฮิวรอประตูแล้วพี่เอกเสร็จแล้ว
บนกลางบานหนึ่ง
เอาตกลงบนกลางขวาล่าง
หายากไปแล้ว
เอาไม่ได้เปิดประตูเห
เร็ว
รอ
What the fuck?
เอาก็บอกให้มาบล็อกปะโถเอาไง
ไม่ถึงบอกหน้าประตูนี่ สวย
เฮ้ยพลาดพี่เปิ้ลยังไงต่อยังไงต่อสวย ได้หมุนด้วย
<laughs> น่าจะเอาติดแหละ เออคนอื่นเขาก็กดได้บางคน
ไอ้เพื่อนอุปากก็กูกดไม่ได้
กูยังกดไม่ได้เลยเดี๋ยวไปลองเล่นบ่อย
บิงนี่ ขอเสียงบิงหน่อย
ไม่มีล็อกเครื่องนะแต่มีรุ่น
ๆคนมันแห่งกดเยอะแล้วมั้ง
มีล็อก มีล็อกมีล็อก
มีเหรอ
มี
ไล่ไข่ปั่นขวาล่าง
เจอกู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 ขวากลาง
ขวาล่างมี2 เครื่องนะอย่าลากมานะขวาล่างเครื่องติดกัน2เครื่องเลยเฮีย
กูโดนแล้ว
ผมก็กดไม่ได้มันก็มีคนกดไม่ได้อ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เอาหน้าไปก่อน
อาจจะกดเยอะหรือเปล่า
ตอนนี้ผีหาห้องนานปะถ้ากดได้อ่ะใครที่กดได้นี่ผีหาห้องนานปะไม่ต้องเนิร์ดก็ได้ทุกตัวเลยครับผีกดปุ๊บ
ลากเข้ากลางแบบ
กูว่านานเว้ย
ได้ห้องปะ
เฮ้ยปล่อยบิงเลย
ผีก ดแล้วได้ห้องไหม
โดนไปก่อนเลย เฮีย
ไวนะนานอยู่ครับอ้าวสรุปมึง
ช้ำไหมช้ำไหม
เล่นเซิร์ฟเดียวกันไม่ได้คนนึงบอกไวคนนึงมานะสรุปไวหรือนาน
MMR เขาไม่เท่ากันไง
อยู่กูขวากลาง
อ้าวเหรอ เอ้ยขวาล่าง
ใช่ไหมพี่เอก
50อย่าเพิ่งล้มนะพี่เอกลากเข้ากลาง map ไปก่อนขวาล่าง 60แล้ว
เออ ได้อยู่ได้อยู่ ก็เล่นได้อยู่ทิ้งแบบมันอะ ทิ้งไปขวาล่างเบนซ์ทิ้งไปขวาล่าง
จริงเหรอ
ไป
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่นี่เบนซ์ไอสัตว์
อยู่ไหน
อยู่หลังรถไอซากรถอะ
ก็โทเทมมานะ
ข้างๆที่เราปั่นเมื่อกี้
ไม่ใช่แล้วใต้ดินนะใต้ดินอยู่บ้านเล็กบ้านใหญ่
ไม่รู้กูพังเราเทมอยู่มาหากูปะเนี่ยมาหากู
กูจะทำ quest
ลากมาขวาล่าง
หนึ่งกูได้นะ
อยู่กู
ดึงให้
กูว่าหลังจากเนี้ย กูต้องเอามองไม้ออกแล้ว
มันใหญ่
ซ้ำปะ
อุ้ยเฮียเอ้ยสัตว์ตายยากไปแล้ว
หลังจากนี้น่าจะเจอรัวๆเตรียมตัวใส่กันไม้มาเลยนะ
นึกว่ามันจะโดนนะ ไอ้เฮียเอ้ย ผมนึกว่ามันจะโดนเว้ยเมื่อกี้ ถ้าผมมีกัดหมายนี่ยาวเลยเนี่ย แบงค์มันรอช่วยกูอยู่อะ ถ้าโลกผมคงจุกขนาดนี้
เอ็งไปลองฝีมือกับมันดิ
โอ้โห
ไอ้บ้านี่มึงยังต้องเนียนแบบกูนะ ไอ้เฟิร์น
แบบไอ้เหี้ยมึงก็วิ่งออกไปให้มันเห็นแบบต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์เสือกหากูเนี่ยนะ
อ่ะมึงด่าดิมึงต้องด่าแล้วนะ
มันตามตูดเหรอ
พี่เอ๋ลากกลับมาเครื่องเดิมนะเดี๋ยวโดนทืบเครื่องแรง
ไม่ได้
ไปขวาล่างเลยอ่ะเออ
ลากไปให้แล้วไปไม่ได้นะช็อตเนี้ยมันโดนอยู่แล้ววะ
ไอ้แบงค์รีบซ้ำเลยมึงปั่นอยู่ไหนเบนซ์ขวาบนใช่ปะ
ขวาล่างนี่ไอ้ซ้ายบนนี่ไงจะเสร็จแล้ว 50ไม้ปั่นกับกูดิ
เอาเหรอ ไป
เร็ว
กำลังวิ่งไป
ต้องหน้าไปก่อนแผ่นที่3แล้วนะน้อง เฮ้ย เอ้า
รีบจุ่มเร็ว
เดี๋ยวนี้โดนไม้มันไม่นี่แล้ว
ใช่เห
มัน
โดนไม้มัน
รอ
หายไวเว้ยมันแบบ
ต้องวิ่ง โดนไม้มันหายไวแล้ว
แบบเซ็งมากเลยอ่ะ
พี่อย่าไปยืนหน้าไม้สินะ
ไม่มันวิ่งมากูก็ดักพับปั้งแล้วกูก็ค่อยวิ่งย่อออกมาไอ้สัตว์
ต้องวิ่งเลยต้องวิ่งเลยต้องวิ่งเลย
มันเงยเลยมันเงยแบบเซ็งมากเลย
มันเงยเร็วเลยอ่ะ
โอ้ยเฮียกูนึกว่าการสตันไอ้เฮีย
ไม่คุ้มอ่ะ
มันไม่มีไอ้นี่แล้วเออมันไม่คุ้มต้องวิ่งต้องวิ่งเลย
มันไม่คุ้มอ่ะ แต่ก่อนเรายื้อได้นานอ่ะไม่คุ้มแล้ว
นี่มาเปิดยังไม่ได้เปิดนะ
จะเต็มยังจะเต็มยัง
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด ไอ้เฟิร์นใช้ขวดนะกลัวตายเกินนะ
<laughs> ทูแท็บเลยนะ
ไอ้เฟิร์นใช้ขวดนะ
ไปดิสกูนะไปดิสกูในแบงค์ได้อยู่ดิสกู
โรเซน
Frozen เนี่ยมึงดูแรงเขาดิ
เออว่ะ ทำไมแรงเอ้า
โฟเซน โฟเซนชิกบะ รีชาร์จ